Hush now, I'm on the rock, I give you complete bliss. I got your wow, wow. Look at my bottom, give that a kiss. I am so super, super, duper. I'm the front going round. I am so cool with my fashion, pink lipstick and money rolls down. หนูก็ตกใจตื่น
อ้าวอาลี่ตื่นแล้วเหรอ
อืมตื่นแล้วไปอาบน้ำแปรงฟันได้แล้วมันสายแล้ว
อืมโอเคแอลลี่ซื้ออะไรไหมอ่ะมันใช้ไม่ได้แล้ว
อะไรไหน
เนี่ย
ไม่เป็นไรมันใช้ได้อยู่ นี่ไงมันใช้ได้อยู่เนี่ยเอ้า
โห เยอะจริง
ใช่ไหมเอาไป
thank you
เออ
ทำอะไรอ่ะ
ทำงานศิลปะอ่ะ
เออเขายังไม่เสร็จเลยอ่ะมีที่สอบปะ
นี่เตรียมมาให้แล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมสั้นจังอ่ะว่างๆเดี๋ยวเขาพาไปซื้อใหม่ก็ได้
ไม่เป็นไรมันยังใช้ได้อยู่เนี่ยเตรียมไม้ให้เยอะเลย
โอ้ อืม ว่าแต่เรานัดตุนไว้กี่โมงนะ
4 โมง เราต้องรีบทำแล้วอ่ะ ปะ
อืมโอเค นอนบ้านเองกี่ครั้งก็ไม่ชินกับประตูบ้านตุนเลยอ่ะไม่เปลี่ยนเลยเหรอ
ไม่เปลี่ยนอ่ะมันใช้ได้อยู่เลยเอ้าแล้วในบ้านอ่ะอ๋อเปลี่ยนเพราะว่าปลวกมันกินอ่ะ
โอเค ไหนเลยที่ตุนไปส่งมาให้ไม่เห็นมันเลย อ้าวตุน
รอพอยูแอล
เอาว่าไง
แล้วที่ขับวันนั้นนี่ไม่เปลี่ยนหรอ
ขายนิดเดียวเองไม่เป็นไรมันยังใช้ได้อยู่
อืมอืมไปไปไปวิ่งกันเถอะ เฮ้ยตุนนี้เอาลี่เร็วๆสิ
โอ๊ยทำได้แค่นี้
หรอ
โอ๊ยเหนื่อยอ่ะ
มีถังขยะไหมอุ๊
ไม่เป็นไรมันใช้ได้อยู่
มันเปื้อนนะ
ไม่เป็นไรมันยังใช้ได้อยู่
ไม่เป็นไร มันยังใช้ได้อยู่
โอเค
เอามา
กล่องไหม
เอา
ถุงไหม
เอา
กระชู่ไหม
เอา
ขยะไหม
เอาเอ้ยไม่ใช่ไม่เอาขยะก็เอาไปทิ้งสิ
เออเรากลับก่อนนะ
เอากลับแล้วเหรอ
อืมขอบคุณที่ให้เรามานอนบ้านนะพอดีช่วงนี้เราช็อตอ่ะ
ไม่เป็นไรงั้นเจอกันบ๊ายบาย
สงสัยช่วงนี้ต้องประหยัดเงินเองแล้ว
ใช่ใช่
The next day.
เฮ้ยนี่มันชุดเมื่อวานนี่พลอย
ใช่ไงเราอยากประหยัดเหมือนเองอ่ะก็เลยใส่ชุดซ้ำจะได้ไม่เปลืองน้ำไง
โอ้ยแต่ละคนมันใส่ชุดอะไรกันมาวะเนี่ย เฮ้ยนี่ก็ใส่ชุดอะไรวะเนี่ย
ประหยัดไง
ประหยัดอ่ะก็ประหยัดให้ถูกประหยัดให้เป็น อะไรใช้ได้ก็ใช้อะไรใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้ความสะอาดอ่ะนึกถึงด้วยความปลอดภัย เนี่ยแล้วเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะ
อ๋อโอเค
งั้นเขาขออาบน้ำบ้านเองแล้วกันนะ
ฮะนี่ยังไม่อาบน้ำอีกเหรอ
ก็ประหยัดไง
โอ้ยสูหนอไป
เราไปเปลี่ยนเสื้อนะ
โอเค
ไม่งั้นนี้ไอคนแน่
Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me.
พวกเราเรายอดมนุษย์รวมพลังหกคนหกสีหกชุดพวกเราเรายอดมนุษย์จะแต่งตัวอย่างเงี้ยไม่มีใครเป็นตูดพวกเราทำงานแบ่งกันตามสีตามสันตามวัยวุฒิ